สวัสดีครับผมเที่ยวไปกินไปกับชายเล็กครับเสนอเมนูพื้นบ้านครับเมนูบ้านๆครับผม สามส้มครับพี่น้องสามส้มสามเปรี้ยว ส้มหมูครับผมนี่เหลือตอนนี้แล้วก็ห่อเริ่มเลยเหลือเท่านี้ครับไปย่าง ส้มเนื้อครับ แล้วก็ส้มปลา กับผัก หน่อไม้แล้วก็น้ำพริกปลาร้านะครับผม ผักขะแยงครับลูกโดด แล้วก็นี่มะระขี้นกครับผม ถั่วพูครับ มากินข้าวด้วยกันพี่น้องอาหารพื้นบ้านบ้านเฮาครับผมแซ่บๆครับผม มากินข้าวด้วยกันเด้อพี่น้องชีวิตคนไทยในต่างแดนได้มาสดๆใหม่ๆจากเมืองไทยครับผมมากินข้าวด้วยกันครับผมแซ่บๆด้วยกันเด้อพี่น้อง สวัสดีครับผมเที่ยวไปกินไปกับชายเล็กครับผมเมนูพื้นบ้านครับมาครับพี่น้องสามส้มครับ ส้มงัว แล้วก็ส้ม ส้มหมู ส้มปลาครับผม ก็มีผักผักขะแยงนะครับผมผักขะแยง ลูกโดด ถั่วผู้ กับหน่อไม้ครับผมเจียวปลาร้าเจียวปลาร้า เจียวปลาแดกมากินข้าวด้วยกันครับผม โอ้ หัว โอ้ร้านหัวผมแยกแกะไปแกะมาแล้วตอนนี้ครับผมก็ไปย่าง ใส่มือด้วย หอม ไปย่างแล้วมันหอมตลอดพี่น้อง สุดยอด ผม ผักขะแยงผักขะแยง พอไปต้องมกได้พี่น้อง อืม โอ้แซ่บ มาใหม่ๆ ลงจากเครื่องใหม่ๆ บอกกินครับผม ขอบคุณพี่น้องขอบคุณครับชมด้วยครับผม หิวหิว โอ้แซ่บ แซ่บครับครับพี่น้องเอ้ย มะละ มะละขี้นกของแท้ น้อย ดูดูของใจดี เผ็ด เสียงอาจจะคอยเด้อพี่น้อง อันนี้ไม่หายไม่หาย ผัก พวกนี้กินมาได้ใส่กระปุกไว้เรื่อยครับใส่กระปุก อยู่ได้หลายมือมันสดคือเก่า ใส่กระปุกให้มิดชิด ใช้ภาชนะ ที่เขาว่าขายตามร้านก็ได้ อยู่ได้หลายมืออยู่ได้อาทิตย์สองอาทิตย์ก็ยังยังสด อย่าใส่ถุงยางแล้วก็ใส่ไว้เลยมันมันจะบ่บ่มันจะเหี่ยวไว้ แซ่บจะได้เลียมือ ปลาสม เริ่มสมสมแห้งอ่ะ อืม เหงื่อออกแล้ว ปลาร้ากับเผ็ดเติบ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ หมกใส่ใบตองหอมๆพี่น้อง อย่าง ผักกระยาง โอ้ออกออกความท้องบาบาบเลย โอ้ พี่ก็เผ็ดเผ็ดเติบ อืม ฝั่งไม่จะได้มั้งเนาะ ปลาสมอีกพริกอีก กินแล้วตรงนี้ต้องใช้ตรงนี้กิน ยาแก้ท้องเสียไว้นำ พอเผ็ด ปวดท้องจะไม่ดีทั้งเผ็ดทั้งปลาสมน้ำ โอ้ กินไปกินมาเขากินเบิด แซ่บครับพี่น้องเอ้ย เมื่อว่างเสาร์อาทิตย์ที่ซุปครับผม อย่ามาหลายอยู่อย่ามา ภาษาอีสานเลยเขียนเขียนมาซอยซอย ที่ซุปยาหน้าก็มีแล้ว วันไหนจะมีเวลา อืม ดูเหมือนว่าปลาจะสม สมเป็นปลาสมไปเลยมันสม อืม ขอโทษที โอ้เหงื่อ เหงื่อไหลพี่น้องเอ้ย ผักกระแยง อืม เสียดาย ถึงมันจะสมก็เสียดายอยู่ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผม โอ้ย สามสมสามสม สามเปรี้ยว เปรี้ยวหมู สมหมูสมงัวสมปลา เอาไปย่าง มันที่สมพวกเกาอีก คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมครับผมอาหารพื้นบ้านเฮา คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผม โอ้ อิ่มคือกันแซ่บ